สวัสดีค่ะ หลังจากที่แอลหลอกล่อน้องนะคะ เพื่อไม่ให้ร้องไห้กับพ่อเนาะนะคะ เราก็จะพาน้องมากินข้าวกันเลยค่ะกินข้าวกับอะไรลูก หมู จะลองให้น้องกินผัดดูนะคะ อันนี้ผัดหมูนะคะ ใส่เห็ดหูหนูแล้วก็มีอะไรเอ่ย มีข้าวโพดด้วยนะคะหนูจ้ำแต่น้ำบ่
พูด
ข้าวโพด เรียกอะไรนะพูดใหม่ เขาเรียกว่าอะไรนะนี่เรียกอะไรเนี่ย
ไก่
กระต่ายนี่เนี่ยเรียกอะไรนี่
พูด
ฮะ ข้าวโพด รู้จักข้าวโพดด้วยนะคะ อุ้ยอร่อยไหมลูก ป้ากินข้าวไงเนี่ย อืม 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 อร่อยเหมือนกันเลย อร่อยกว่าไข่ไหมลูก ไข่ไม่อร่อยเท่านี้นะ นะ ใช่ไหม นางคุยรู้เรื่องนะคะ บอกว่า พาไปธุระเนาะ โอ้ยเก่งจังเลย อ่ะ มาทำข้าวให้ เอาจะข้าววางไว้ให้น้องนะคะ ตรงฝากระติบข้าวเนาะ จำแบบนี้ไปจะได้กินหลายคาบเนาะ อร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหมคะ กินเยอะๆนะ หลังจากที่น้องทานนมแต่เช้าแล้วเนาะเราก็ไม่คิดว่าน้องจะกินข้าวได้นะคะ นี่แหละเนาะ น้องคนสิใหญ่ไปหนาแม่นบ่ ใช่ไหมมุกตา มุกตารักใครรักแม่ไหม รักแม่ไหม อุ้ยไม่ตอบ แสดงว่ามุกตาไม่รักแม่ไง อ่ะกินลูกกินกินไปด้วยดูไปด้วยค่ะ เอา อ่ะ เยี่ยม เก่งมากเลย ผมไม่กินหมูเลยลูก นี่จำน้ำพัดอ่ะบ่ นี่เป็นกับข้าวที่ซื้อจากบ้านแม่จินตลาเนาะ ไม่แพงนะคะ หัว20 บาทเองนะคะ ข้าวนะที่แอลทำให้น้องนะตอนนี้ก็จะเกือบ20 คำได้เลยเนาะ นางกินเร็วมากเลยค่ะ สงสัยว่า จะอร่อยใช่ไหมลูกอร่อยใช่ไหมคะ แซ่บมันบ่ บอกแม่สิ กินข้าวด้วยลูกหนู น้องตา สงสัยเริ่มจะอิ่มแล้วเนาะนะคะตอนนี้ก็หมดไป15 คำแล้วค่ะ น้องตา กินข้าวเลยลูกอ้ำเร็วอ้ำเร็ว อ่ะ เดี๋ยวแม่เสียให้ อุ้ยเมื่อกี้นะก็เจอช็อตเด็ดเนาะ จามนะ ตาหมดลิ้นมาเป็นหน่วยเลยตัวเนี้ย น้องตาจาม เอาข้าวโพดไหมลูก เอาข้าวโพดไหม ไม่เอา อร่อยเนี่ย หนูไม่กินป่ะ อร่อยได้ข้าวโพดอ่ะ ไม่เผ็ดลูกไม่เผ็ดไม่เผ็ด ดูดู หนูล่ะ ตาอร่อยไหม วันนี้เราเปลี่ยนเมนูให้น้องดูนะคะเป็นผัดด้วยเนาะนะผัดผักรวมมิตรนะคะใส่หมูด้วยนะ อย่างน้อยก็ จะได้ไม่ กินแบบเดิมๆนะคะ สงสารนางเหมือนกันนะคะพี่นางชอบกินไข่เจียวนะคะ อร่อยไหมลูก ยกโป้หน่อยยกโป้หน่อย ยกโป้หน่อยอร่อย เนี่ยอร่อยทำนี้อร่อย เนี่ย ฉลาดนักนะเราเนี่ยนะคะ เมื่อกี้ก็ร้องไห้แป๊บเดียวเนาะนะคะ พ่อบอกว่าพ่อไปธุระนะนางก็เข้าใจ น่ารักที่สุดเลยค่ะเข้าใจแล้วก็ยอมมากินข้าวด้วย หิวข้าวนะคะ อู้ กินคำไงที่ <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าคนจะโตเป็นสาวนะ อร่อยชอบไหมแบบนี้ไหนแม่จะซื้อให้กินบ่อยๆนี่แม่จะทำให้กินเอาไหม เนาะ อย่ากินไข่ บ่อยหลาย ไม่ต้มก็ทอดน้ำมุกตานะคะ เลยลองเปลี่ยนเมนูดูค่ะ เผื่อนางจะชอบ ก็ชอบจริงๆ ครับ ใจเย็น คันนะตรงนี้ กินด้วยลูก อ่ะกินลูก
อะไรอ่ะ
มะเขือเทศ
กินมา
เอาให้เอาให้ อ่ะกินมากินกินกิน
ไม่ได้
จ้า ไม่กินแล้ว เอาขึ้นเลย เร็วเร็วเร็วอ้ามเลย อ้าม ป้า อ่ะ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ในการ หลอกล่อนางกินข้าวเนาะ เพราะว่า ก็ต้องย่องคนน้ำเนี้ย ยองยอยองยอ อ้ำเนี่ย อ้าม ตอนนี้ก็เหลือหนึ่งคำแล้วเนาะ เราต้องทำเพิ่มแล้วค่ะ เก่งน้องตาเก่งมากเลยค่ะ กินแล้วจะได้ไม่ต้องกินนมเยอะเนาะ กินแต่พออิ่มนะลูกอิ่มแล้วก็พอเด้อ กินเองด้วยอ่ะ แต่ไงท่านมูท่านกอกให้เนาะ อ่ะไม่ ถึงแม่เนี่ย สงสัยจะอิ่มแล้วเนาะอิ่มแล้วอิ่มแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอิ่มแล้วก็พอเนาะ ถ้าเราอิ่มแล้วก็ต้องพอนะลูกตอนนี้ก็กินไปทั้งหมด18 คำเนาะนะ ข้าวไม่ใช่ปั้นเล็กๆนะคะ นี่เติบอยู่เนาะ เก่งจังเลยน้องตาเก่งจังเลยอ่ะตบมือให้แม่ดูหน่อยหนูจะกินอีกเหรอ อ่ะกินก็กินอ่ะคำสุดท้ายอ่ะ แม่ไม่ให้หนูกินเยอะเกินไปอ่ะ เดี๋ยวหัวพุงจะฉีก อ่ะกิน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 ไม่ห้ามละกินเลยกินเลย ค่อยๆกินจะได้ไม่อ้วก มา อันนี้ก็จะเป็นการกินข้าวไปด้วยนะคะ ดูรายการไปด้วยเนาะ ว้าว มีการหยดซดเองด้วยค่ะตอนนี้ เนื้อหมูนะลูกกินได้ไหม อ่ะลองดู ไม่ได้เนาะนะคะ นางคายแล้วค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณดิฉันก็นะคะ ฝาก FC ชมคลิปย้อนหลังนะด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ